สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ หน้างานจับมือครั้งแรกนะครับซิงเกิลเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกนะครับของ CGM48 นะครับผม ดูซิวันนี้เราอยู่กับใคร อยู่กับน้องคณิ้งนะครับแล้วก็น้องอื่นๆอีกมากมาย นะ วันนี้บรรยากาศงานคับคั่งนะครับตอนนี้น่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงนะน้องๆก็พากัน พักอยู่นะครับโอตะก็พัก กินข้าวกินน้ำเข้าห้องน้ำกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ดูความรู้สึกนะครับของโอตะแต่ละบ้านแต่ละคนที่ไปหาน้องแต่ละท่าน มานะครับว่าการจับมือครั้งแรกของ CGM48 เนี่ย จะเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูครับผม ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ วันนี้ไปจับมือใครมาบ้างครับ
อ๋อวันนี้มาเลนน้องฟอคนเดียวเลยจ้ะ
ครับผม
ช่วงบ่ายอาจจะไม่แน่อาจจะมีหลายเลนหน่อย
ก็คือเราคามิฟอร์จูนใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะครั้งนี้ฟอ
อ๋อ ครับผมไปหาฟอร์จูนแล้วฟอร์จูนว่าไงบ้าง
ฟอร์จูนบอกว่าเอ่ออย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ รู้สึกว่าพี่นอนน้อย
อ๋อ โอเค แล้วมีอะไรพูดถึงฝากถึงฟอร์จูนอีกครับ
เอ่อก็ อยากจะบอกน้องว่าน้องว่า เออก็ในอยู่อยู่จุดนี้ก็ขอให้น้องทำให้เต็มที่เพราะพวกพี่ก็ยังจะสนับสนุนและ อยู่คู่กับน้องไปอย่างเงี้ย สนับสนุนเป็น เดินเดินเดินไปพร้อมกับน้องไปให้ เอ่อสูงที่สุดเท่าที่น้องอยากจะฝัน โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับผม มาจากบ้านไหนครับ
บ้านรักนะฟอร์จูนห้าพันบ้านห้าพันนะคะ
ห้าพัน วันนี้คุณได้อะไรบ้าง
ได้เยอะได้เยอะ ใช้เงินในการแก้ปัญหา
ใช้ใช้เงินตัวเอง
เงินคนอื่นในการแก้ปัญหา
<laughs> ไปหาฟอร์จูนมาหรือยัง
ไปไปมาแล้วค่ะไปมาแล้ว
ไปมาแล้วเนาะได้ได้บอกอะไรกับฟอร์จูนบ้างครับวันนี้
<laughs> โดนน้องแกง
โดนน้องแกงว่า
อืมเดี๋ยวนะเข้าไปหาเองเถอะ
<laughs> โอเคแล้วมีอะไรฝากบอกถึงฟอร์จูนบ้าง
ไม่ใหญ่ล้างหนูนะลุงนะ จุ๊บจุ๊บ
โอเค วันนี้ไปหาใครมาบ้างครับ
หาฟอร์จูนค่ะตั้งใจมาหาฟอร์จูน
คนเดียว
ค่ะ
โอเค ตอนเข้าไปไปพูดอะไรกับฟอร์จูนบ้างครับ
ก็ น้องน้องรู้ว่าเราแบบเสียอาการอะไรอย่างเงี้ยว่าน้องก็แกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ค่อยได้พูดเราพูดไม่ค่อยออกเราก็เขินเสียอาการนะ
อ๋อคือให้น้องเป็นคนดำเนินเกม
ประมาณนั้น
<laughs> โอเคแล้วมีอะไรฝากบอกถึงฟอร์จูนไหมครับ
ก็ รักนะฟอร์จูนห้าพัน
โอเคขอบคุณครับ <laughs> ตะกี้ใครแจกของนะครับ แจกของอันนี้มีของมาแจก ที่ท้ายเลนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราตามกฎเรามาแจกตรงข้างหน้า นี่เป็นกระจกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีของบ้านนี้
โอเค
อันนี้ของบ้าน
ครับผม วันนี้มาหาฟอร์จูนเนาะ เข้าไปหาฟอร์จูนพูดอะไรกับน้องบ้าง
ถามว่าน้องเหนื่อยไหมอย่างเงี้ยค่ะ น้องเป็นไงบ้างค่ะน้องก็ตอบมาว่าน้องเหนื่อยไม่ได้กินข้าวอย่างเงี้ยก็บอกให้กำลังใจน้องอะค่ะเพราะน้องน่ารักมากค่ะน้องนิสัยดี
อ๋อ โอเคครับ แล้วมีอะไรอยากฝากถึงฟอร์จูนไหม
แบบ บอกให้ฟอร์สู้ๆอะค่ะจะรอน้องไป center อยู่นะคะอย่างนี้
อืมได้เป็นแน่นอนเนาะจาก
เป็นกำลังใจให้ตลอดใช่
performance
ค่ะ
ดูแล้วฟอร์จูนนี่น่าจะต้องได้เป็น center แน่นอน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม <laughs> ขอบคุณครับ
ไปหาน้องฟอร์เยอะนะคะ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ไปหาใครมาบ้างครับ
ไปหาซีตาค่ะ
ครับผม ไปหาสิตาเราคามิสิตาเนาะ
ใช่ค่ะ
มีบ้านไหมครับ
ที่บ้านซีตาแกรมค่ะ
บ้านสีตาแกมอ๋อเป็นบ้านบ้านใหญ่เนาะ บ้านสีตาแกม วันนี้ไปหาสีตาพูดอะไรกับสีตาบ้าง
ให้กำลังใจน้องค่ะแล้วก็บอกว่าสู้ๆทำเต็มที่ก็จะคอย
ให้กำลังใจน้อง
support ตลอดไป
อืม น้องว่าไงบ้าง
น้องบอกว่าขอบคุณนะคะ น้องน่ารักมาก
อื ม ว่าง่ายเนาะวันนี้
ใช่
<laughs> โอเค แล้วมีอะไรอยากฝากถึงสีตาไหมครับ
ก็จะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปแล้วก็ขอให้สู้ๆอยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆนะคะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ไปหาใครมาครับ
ไปหาฟอร์ก็หาไข่หวานค่ะ
อ๋อ เล่าประสบการณ์การไปหาน้องทั้งสองคนหน่อยครับ
ไปหาสองคนก็โดนแกล้งทั้งสองคนเลยค่ะ
โดนแกล้งหรือแกล้งน้อง
น้องแกล้งค่ะ
<laughs> น้องแกล้งว่าไงบ้าง
ก็ไปหาฟอร์มันเป็นเหมือนแบบมันเป็นแก๊งอยู่แล้วอะก็โดนแกล้งทั้งแก๊งแต่ไปหาไข่หวานคือไปหาคนเดียว
อ๋อ <laughs> อ่า งั้นถามไข่หวานดีกว่า ตอนไปหาไข่หวานพูดอะไรกับน้องมาครับ
ถอดแว่นเข้าไปแล้วน้องบอกจำเกือบไม่ได้ ก็เลยบอกว่าก็ไม่ไม่อยากให้จำได้ให้เลยกู
อ๋อ <laughs> แล้วสุดท้ายจำได้ไหม
น้องก็จำได้อยู่ดี
จำได้อยู่ดีเพราะเราไปหาบ่อย
ไม่บ่อยแต่น้องใหม่ตาเฉย
ไม่บ่อยอ๋อแต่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 น้องแบบว่าเก่ง จำได้
ไม่น้อง
ใส่ใจ ใช่ไหม
<laughs> จะว่างั้นก็ได้
<laughs> โอเค ฝากถึงไข่หวานหน่อยครับ
อย่าแกล้งพี่แล้วก็อย่าไปฟ้องพี่แก้วนะ
ไปหาใครมาแล้วครับบ้างครับผม
อ๋อไปหาฟอร์จูนกับออมครับผม
อ่า ไปหาฟอร์จูนกับออมเนาะ
ครับ
อ่า ไปหาออมดีกว่า ไปหาออมพูดอะไรกับน้องบ้าง
ก็ไปบอกว่าคิดถึงแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรน้องแย่งพูดหมดเลยครับผม
โอ้ น้องพูดว่าอะไรบ้างครับผม
แล้วน้องก็บอกว่าคิดถึงเหมือนกันก็ถามว่าเรากินข้าวหรือยังอะไรเพราะว่าตอนนั้นมันใกล้เที่ยงละ
อ่า อืม
ก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวก็กินข้าวอะไรอย่างนี้น้องก็บอกฝากกินด้วยละกันหนูก็หิวเหมือนกันอะไรอย่างนี้ moment น่ารักกันไป
<laughs> อ๋อ
ครับผม
จบแปดวิ
แปดวิ
แล้ว
staff บอกก่อนน้องไม่ปล่อยด้วยไม่ปล่อยมือด้วย
เอา ดึงใจไปเลย
ดึงไว้เลยครับผม
โอเค ไปหาอีกไหม
อันยังดีกว่าครับเดี๋ยวขอรันวงการรันเมมอื่นบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเมมคนไหนต่อบ้างครับ
เดี๋ยวจะไปหาเจดากับมีนครับผม
อืม โอเค
เยอะๆมีเยอะๆครับ
โอเค งั้นฝากอะไรถึงเจ๊ออมหน่อย
ก็บอกเออไม่ต้องฝากก็ได้มั้งครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนรวบตัวง่ายอยู่ครับผม ยิ่งเด่นเดี๋ยวครับรวบตัวง่าย ครับผมครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้มาหาใครครับผม
เอ่อมาหาลีน่าซังค่ะ
ครับผม อ่า เข้าไปหาลีน่าแล้วพูดอะไรกับลีน่าบ้างครับ
ก็เอาชุดที่ใส่มาไปอวดลีน่าค่ะ แล้วก็
อืม
มันเป็นงานจับมือครั้งที่แบบเหมือนกับว่าไม่ได้เจอลีน่ามาปีหนึ่งแล้วด้วยเงี้ยค่ะเออเออตามมาตั้งแต่สมัยเป็น บี เอ็น เค อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ตามตั้งแต่สมัยนู้นเลย
ค่ะ
เราแบบคามิลีน่าตั้งแต่อยู่ บี เอ็น เค
ก็ติดตามลีน่ามาตั้งแต่ตอนอยู่บี
มาแล้ว หรือว่าตั้งแต่
เอ็นเค
เอ เค บี เลย
ยังค่ะเอ
หรือเปล่าอ๋อเพิ่งเพิ่งมาตอน
เคบียัง
บี เอ็น เค เนาะ โอเค ชุดสวยมากเลยครับ อันนี้ตัดเองหรือเปล่า
ค่ะสั่งตัดค่ะ
อ๋อ เหมือนมากเลยเนาะ <laughs> ลีน่าพูดอะไรถึงกับเราบ้างตอนที่ไป
ก็ลีนาก็ชมว่าชุดสวยมาก แล้วก็อ่าลีนาก็เหมือนกับดีใจที่ว่ามีคนคอยสนับสนุนเงี้ยค่ะบอกขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนแล้วก็
อืม ลีน่าพูดภาษาไทยหรือว่าพูดคำเมือง
เป็นภาษาไทยค่ะ เพราะว่าเราพูดภาษาไทยกับลีนาลีนาก็เลย
<laughs> อ๋อ โอเคครับผม แล้วอยากให้ฝากอะไรถึงลีน่านิดนึง
อ๋อก็ยังไงพี่ก็จะคอยสนับสนุนไปเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ <laughs> ครับผม วันนี้ไปหาใครมาครับ
ไปหาน้องมิวค่ะ
เราเป็นคามิน้องมิวหรือเปล่า
สำหรับ ซี จี เอ็ม ก็ตันมิวคนเดียวค่ะ
โอเค น้องมิวว่าไงบ้างครับ
น้องมิวบอกว่าก็เหมือนเป็นซิงเกิลแรกก็อยากให้สนับสนุนกันเยอะๆเพราะน้องก็ติดทั้งสองซิงเลยค่ะ
อ่า เราพูดอะไรกับน้องมิวบ้าง
ก็เอ่อตื่นเต้นมากเลยที่ได้มาเจอกันแล้วก็อยากให้น้องแบบไปได้ไกลกว่านี้อะค่ะ
อยากฝากอะไรถึงน้องมิวบ้างไหม
สู้ๆนะคะทุกคนก็เชียร์อยู่เนาะชอบน้องมิวก็เชียร์กันหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับทีมงานบ้านของแชมพูนะครับผม จากบ้านอะไรครับ
บ้านแชมพู CGM สี่สิบแปด Thailand Fan Club ค่ะ
เป็นสแควร์
เป็นสแควร์ค่ะ
ในไลน์เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผม วันนี้มาจับแชมพู วันนี้เข้าไปหากี่รอบละ
ไปหาสองรอบแล้วค่ะ
สองรอบ ไปพูดอะไรกับน้องบ้าง
ก็ไปให้กำลังใจน้องว่าสู้ๆนะ เพราะรู้ว่าน้องก็เหนื่อยเหมือนกัน เราก็เหนื่อยน้องก็ให้กำลังใจเรากลับมาไงค่ะ เป็นแบบ support ให้กันอะไรอย่างนี้กำลังใจให้กัน
อืม ดีเนาะ ไปหาแชมพู
ใช่ค่ะ
ผมก็ไปหามาละ
กี่รอบคะ
รอบเดียว ตอนนี้มีใบเดียวนะ ยังอยากหาบัตรไปจับเพิ่มอยู่เลย
อืม
<laughs> แล้วน้องพูดอะไรฝากกลับมาบ้าง
น้องก็พูดว่าสู้ๆเหมือนกันนะ แล้วก็อย่าลืมกินข้าวด้วยดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ น้องก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกคนอะไรอย่างนี้ใช่
อ๋อ โอเคครับผมมีอะไรอยากฝากถึงแชมพูไหม
ก็บอกว่าเออรักนะจะอยู่ข้างๆเสมอนะสู้ๆเหมือนกันนะอย่างงี้ค่ะ
โอเคแล้วทางบ้านในสแควร์แชมพูไทยแลนด์แฟนคลับเนี่ยมีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ถ้าเป็นตอนงานจับมือน้องก็จะมีของแจกท้ายเลน ก็ใครไปจับมือน้องก็สามารถไปเอาได้เลยตรงข้างนอกเลนเนี่ยค่ะ จะมีแบบที่คั่นหนังสือเป็นมีที่คั่นหนังสือแล้วก็มีเข็มกลัด มีการ์ดใสมีโปสการ์ดน้องค่ะ ไปไปหยิบกันได้เลยนะคะแจกฟรีค่ะ
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอเค
ค่ะ
<laughs> วันนี้เราอยู่บ้านคามิงใช่ไหมครับ
อ้ายคณิงค่ะ
อ๋อไม่ใช่คานิ้งเนาะ
คณิงค่ะ
โอเค
เรื่องนั้นเป็นความลับของเขาสองคนนะคะ
<laughs> แล้วทำไมมีมาอยู่ใกล้กันด้วยเนี่ย
มันบังเอิญค่ะ
บังเอิญค่ะบังเอิญ
บังเอิญใช่ไหมไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ค่ะไม่เกี่ยวค่ะนี่ไม่ได้จัดอะไรเลย
<laughs> โอเค
ค่ะ
Standee ก็บังเอิญค่ะ
บังเอิญค่ะนี่บังเอิญ
บังเอิญเหมือนกันบังเอิญทุกอย่าง
<laughs> วันนี้ไปหาคันนิ้งมาแล้วกี่รอบ
โอ้สิบกว่า
โอ้โห
ค่ะ
หายคิดถึงเลย
ไม่หาย
ยังไม่หาย
ยังไม่หายยังไปไปรอบพิเศษอยู่
ใช่
ค่ะไปแน่นอนค่ะ
โอเคงั้นเราเลือกมาสักรอบหนึ่งที่เราประทับใจว่าเราไปหาแล้วพูดอะไรกับน้องบ้าง
โอ้ รอบนึงเหรอ
หรือว่าไปแกล้งน้องหรือว่าน้องแกล้ง
คือ ไปแกล้งโดนโดนคณิงแกล้งมากกว่า
ส่วน
โอ้
ค่ะ
มากกระดิ่งแกล้งค่ะ
โหโดนแหละนิ้งแกล้ง
ค่ะ ก็คือเอา moment ไหนอะที่เอ่อ อ่าเล่นมุกเสี่ยวเนาะก็คือ
<laughs> เออ
หนู เราอะเข้าไปใช่ไหมคะแล้วเราติด เอ่อ photo set นะคะ photo set ของบ้านนี่แหละค่ะ
เออ ครับ
แล้วทีนี้เราเข้าไปเรามันก็ชี้ว่าเนี่ยเฮ้ยสวยจังอะไรเฮ้ยเราว่าเออใช่สวยอยากได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราแบบ เออเขาเปิดให้ของกันเนาะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ว่าไม่ใช่พี่อะสวยอะไรประมาณนี้เราก็แบบ
<laughs>
ละละลายไปกับพื้น
เราไม่ไหวเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยส่วนตัวคือแบบคนนี้เป็นลูกชายไงคะเออใช่
อ๋อเป็นลูกชายด้วยเนาะไม่ใช่
ลูกชายลูกชาย
ลูกชาย
ลูกชายใช่
โอเค
เมนเมน
อันนี้ลูกสะใภ้เราเล่นเราเล่น
<laughs>
ขี่ชิคนะคะ
ใช่
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเรามีอีกไหม
เออของหนูมีตอนที่หนูจะออกจากเลนแล้วทีนี้โต๊ะมันแบบมันไม่ตรงอะไอ้ทีนี้หนูก็เดินออกแล้วหนูก็มองมองน้องแล้วทีเนี้ยน้องหนูตอนแรกหนูก็ไม่หนูก็ไม่คิดอะไรหนูก็ชนอึกแล้วทีนี้หนูก็หันไปหนูได้ยินเสียงน้องหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
อันนั้นนะเขาเรียกเสียอาการหรือเปล่า
ไม่หนูก็เสียอาการก็ได้ค่ะ
<laughs>
อันนี้เดอของมันนะคะ
ใช่หนูหนูว่าหนูเด๋อติดความเด๋อมาจากน้องค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่ค่ะน้องเด๋อเหมือนกันเด๋อกันทั้งบ้านเลย
แล้วแล้วนอกจากคันนี้เราไปหาใครอีก
คันนิ้งคนเดียวค่ะ
คันนิ้งคนเดียว
คันนิ้งคนเดียว
มีไหม
เราขอโทษนะคณิงพี่ก็
<laughs>
ไปหามามิงค่ะ
อ้าวไม่ไม่เป็นไรถ้ามามิงไม่มีปัญหาใช่ใช่
ชิปเลย เขาคือคนเดียวกันเขาคือคนเดียวกัน
ค่ะมามิงแล้วก็แชมพูค่ะแล้วก็
เออ โอแชมพูดีมาก โอเค
ค่ะแล้วก็ต่อไปเราก็ไม่พูดดีกว่าเนาะก็ประมาณนี้ค่ะ
<laughs> โอเคงั้นฝากอะไร ถึงคันนิ้งนิดนึง
โอ้โหก็ ก็อยากบอกว่า รักนะคะขอเอาสั้นๆแค่นี้ค่ะ
ก็บอกก็ก็จะบอกว่าสู้ๆเรียนเรียนด้วยอะไรด้วยเพราะ
ใช่
เออ
ด้วยด้วยด้วยเรียนมปลายแล้วแล้วก็น่าจะเหนื่อยมากๆแล้วไหนจะมา
ใช่แล้วก็
center อีกเป็นใช่
เรียนเรียนสายวิทย์ด้วยนะคะใช่เป็นไอดอลเรียนสายวิทย์เข้าใจว่ามันยากเพราะว่าก็แบบผ่านมาก่อนแต่ว่ายังไงก็แบบเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอไม่ไปไหนแน่นอน่ก็อยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่ ก็ก็ใช่ ใช ใช่ค่ะ
โอเค
สู้ๆไปด้วยกันค่ะ
สู้ๆสู้ๆ
ใช่
แล้วมีโอกาสได้ไปกินผัดไทยหรือยัง
ก็มีค่ะก็ไปค่ะ
ก็มีค่ะ
<laughs>
ไปบ้างค่ะ
ก็มีแล้วค่ะ
เจอน้องไหม
ไม่เคยค่ะไม่ค่ะ
ไม่เจอ ไม่เป็นไรค่ะเจอแล้ว
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวรถไปไหนก็ไม่รู้ค่ะใจลอย
ค่ะได้
อ่างั้นให้ฝากกิจกรรมของบ้านนิดนึงมีอะไรบ้างครับช่วงนี้
อ๋อช่วงนี้ก็จะมีเอ่อเพิ่งเปิดไปนะคะสำหรับโปรเจกต์วันเกิดนะคะเดียคณิงนะคะ
อ่า
วันที่
สำหรับ อ่าสำหรับวันเกิดก็ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ห้าธันวาคือการปิด
เปิดรับโดเนท
donate นะคะแต่ว่าวันเกิดน้องก็คือวันที่สิบห้าธันวาก็จะจัดในช่วงนั้นนะคะในช่วงเดือนธันวาค่ะในธีมคริสต์มาสนะคะก็
ไป
อ่าโอเค
ฝากติดตามด้วยนะคะในวันที่คณิงตกค่ะ
ใช่ค่ะจะแบบจะไปร้านไหนอะไรยังไงก็ตามในเพจอีกทีนึงค่ะไปเอาพวกของแจกอะไรอย่างนี้ก็รอรอดูในเพจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมีบ้านเดียวค่ะ
เพจเพจอะไรครับนิดนึง
มีบ้านเดียวค่ะคันนี้
คณิงไทยแลนด์แฟนคลับค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็อยู่กับบ้านปริมาครับชื่อบ้านอะไรครับผม
อ่าบ้านปาริมาก็ชื่อว่าองค์หญิงน้อยหรือชื่อตามนี้ครับ Guardian อ่าผมก็ไม่เห็นที่นะวะ อ่าเป็นชื่ออังกฤษผมก็ไม่เก่งอังกฤษด้วยดิ
<laughs>
<laughs> คิดกันในภาษาอังกฤษเราก็ลืมไปแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเป็นอ่าองค์แต่ถ้าชื่อภาษาไทยอ่ะคือ องครักษ์องครักษ์น้อยองครักษ์ของหญิงเจ้าหญิงน้อย
องครักษ์ของ
อ่าเจ้าหญิง
องครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิงน้อยนี่เหรอครับอ๋ออันนี้อันนี้เป็นเพจใน
อ่าประมาณนั้นนะ
Facebook เนาะ
ครับเฟซบุ๊ก
ครับผม
Guardian Guardian of Princess ครับ Guardian of Princess ปริมะ
อ๋อ เหมือนควีนการ์ดอะไรอย่างงี้ป่ะ
องครักษ์ อ่าคล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันอ๋อโอเค
ครับ
วันนี้มาหาปริมะจับไปกี่รอบครับ
โอ้ผมจับไปแค่ห้ารอบเองครับเพราะว่า
แค่
แค่ห้ารอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาคือ รู้ว่ามีงานปั๊บ ตอนแรกอาจจะไม่มาแล้วเพราะว่าติดงานทีนี้พองานมันจบอะไรเสร็จปั๊บ รีบจองเครื่องบินไฟนั้นแล้วบินมานี่เลย
อ๋อก็นี่เออจากต่างจังหวัดเลย
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อตามน้องมาเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคแล้วคุณจับไปกี่รอบครับ
ผมจะไป จะไปได้สามไม่สามก็สี่นี่แหละ <laughs> ประมาณนั้นครับผม
<laughs> เล่า ความประทับใจหน่อยว่าไปพูดอะไรให้น้องฟังแล้วน้องบอกอะไรกลับมาบ้าง
ผมว่าน้องก็ถามว่าแบบว่าเออทำอะไรอยู่ตอนแรกคือหาซื้อบัตรอยู่ผมว่าหาซื้อบัตรน้องก็ถามว่าคือส่งส่งสัญญาณมาคืออะไรคืออะไรน้องก็สงสัยก็เลยเข้าไปตอบน้องน้องก็ถามว่าที่ทำกันอยู่ตรงนั้นคืออะไรก็บอกว่ากำลังหาซื้อบัตร
บอก อ่า
พูดเข้าไปเหมือนพูดภาษามือพูดภาษามือกันอ่ะแรกๆก็อ้ำอึ้งพอไปมาอ่ะพอเราเหมือนแบบเริ่มคุ้นคุ้นชินแล้วอ่ะเราก็จะเริ่มคุยอะไรรู้เรื่องหน่อย
อยู่
เราเริ่มแกล้งน้อง
ไม่ไม่ต้องแกล้งน้องแกล้งแต่แรกเลย
<laughs> น้องโดนน้องแกล้ง <laughs> มีอะไรฝากถึงปริมะบ้างครับผม
อุ้ย
ก็จะอยู่ด้วยตลอดไปครับถือว่าแม้ว่าจะเป็นยังไงเราก็จะ support ตลอดไปครับผม
โอเคครับน้องฟังไว้นะ
ครับ
ก็
โอเค
ผม
ใช่เพราะว่า เราก็จะสนับสนุนสนับสนุนน้องต่อไปอย่างนี้อ่าน้องแบบจะเป็นในเส้นทางไหนอ่ะเราก็เคารพการตัดสินใจของน้องเขาเนาะ
โอเค
แต่แล้วแต่ว่าอยากจะฝากบอกว่า น้องหน้าเหมือนเจนนี่มาก
โอเคแต่คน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 อื่นก็มองเห็นอย่างนั้นเนาะ
พี่
อ่าครับผม
เขินเขินว่าติดตามน้องเพราะว่าหน้าเหมือนเจนนี่โทนเนอร์เจนนี่ปั๊บแล้วน้องเป็นความที่ว่านิดเด็กๆอ่ะเออก็น่ารักตามวัยของเขาอ่ะเออเราก็ด้วยความที่ว่าเออชื่นชมแล้วก็เหมือนกับว่าเอ็นดูด้วยก็พยายามจะติดตามและสนับสนุนในทุกๆทางที่น้องจะไปนะ
อ่า โอเคแล้วทางบ้านมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้กิจกรรมเหรอครับกิจกรรมจะไม่ค่อยได้เป็นใหญ่ๆมากส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมอย่างเช่นปาคุกกี้หรือว่า
อ่า
donate หรือที่ผ่านมาเคยมีการไปแบบบริจาคอย่างนี้ก็มีส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมที่เราจะเชิญคนมารู้จักน้องกับให้เล่นกันในหมู่ของ อ่าแฟนคลับด้วยกันเองเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่แบบไม่โล่งเกินไปครับผม
โอเคครับ
ตอนนี้ก็มีมีของขายนะครับจะมีเป็นเป็นเข็มกัด
อ่ะขายของหน่อย
เข็มกัดครับเข็มกัดอ่ามีเข็มกัด
อ่าเข็มกลัด
ของปริมะครับเป็นแฟนเมดแล้วก็
แล้วก็
wristband คือตอนตอนนี้เรามีมีของอยู่สามารถแบบว่าสั่งปุ๊บเราส่งของได้เลยอ่าเดี๋ยวเราจะเปิด pre อีกถ้าสมมติว่าของล็อตเนี้ยหมดเพราะของเนี้ยมีจำกัดมากมีน้อยโอเคครับ
โอเค
แล้วนะ
ติดตามได้ที่อีกรอบ
อ่า
ติดตามติดตามตัวน้องในที่แฟนเพจ
<laughs>
ซี จี เอ็ม ปริมะนะครับแล้วก็ ไอ จี ปริมะครับ แล้วก็สามารถติดตามพวกเราที่สนับสนุนน้องแล้วก็คอยให้กำลังใจน้องได้ที่แฟนเพจ Garden of the Princess ปริมะนะครับทั้งในเพจและ
โอเค
ไอ จี ทวิตครับผมอย่าลืมอนาคตอาจจะมีเปิดพรีเสื้อตัวนี้นะ
โอเค อ่านี่เสื้อสวยเลย
อ่า ครับผม
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
ครับนะครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> วันนี้ไปหาใครมาบ้างครับ
วันนี้ไปหาน้องมิวครับผม
โอเคน้องมิ้วไปหาน้องมิ้วไปหาใครอีก
แล้วก็ ใช่ครับ มิวคนเดียวเลยครับวันนี้
มิ้วคนเดียวเลย
มิวคนเดียวเลยครับวนน้องมิวอยู่ประมาณยี่สิบสี่ใบ
อ่า ยี่สิบสี่ ไม่ไม่อยากรวมรอบพิเศษบ้างเหรอ
เดี๋ยวก็จะมีรอบพิเศษดีครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีก
เอาอีกครับ
กี่ใบครับรอบพิเศษ
ก็ตอนนี้หาได้สามสี่ใบอยู่ครับแต่หาเรื่อยๆหาเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้น้องมิว
อ๋อโอเคเป็นกำลังใจให้ เราพูดอะไรกับน้องบ้าง
ก็อ่าพยายามต่อสู้ต่อไป
ครับ
ถึงน้องจะตัวเล็กแต่ใจน้องใหญ่มาก
อ่า
ในการต่อสู้น้อง
ใช่ใช่
มีสปิริตในการซ้อมเต้นอ่า สังเกตดูว่างานยังเก้นน้องก็พยายามให้เราเห็นว่าน้องติดเซมได้ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องมิวด้วย
ครับ อ่า
อ่าครับแล้วก็พยายามบอกให้น้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ทางโอตะเราก็จะสนับสนุนน้องต่อไปถ้าน้องไม่ยอมแพ้เราก็พร้อมเดินเคียงข้างน้องต่อไปครับ
โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ <laughs> ครับผมตอนนี้อยู่กับตัวแทนบ้านนีนี่เนาะ
ครับ
วันนี้ไปหาน้องน้องว่าไงบ้างครับผม
อ๋อน้องนี่นี่ก็บอกว่าเอ้ยดีใจที่ได้เจอผมนะนะเพราะว่าน้องก็ผมก็ตามน้องเกือบทุกงานเลย
อ่า
แต่ในเชียงใหม่ผมตามเกือบทุกงานเลยน้องก็อยากเจอผมก็โอเคครับมาหาแล้ววันนี้
อ่า
งานจับมือก็ห่างหายกันไปนานตั้งแต่โควิดแล้วเราก็อยากเจอก่อนโควิดแล้วก็หลังโควิดเสร็จก็มีงานจับมือแล้วก็ตั้งตารอที่จะมาเจอน้องครับ
อืมจับกี่รอบครับวันนี้วนกี่รอบ
วันนี้วนไปยี่สิบสองรอบครับ
โอ้โห ดุดุทั้งนั้นเลยเนาะวันนี้
มันคิดถึงน้องนะอยากเจอน้องอยากพูดคุย
น้องจำได้แล้วแหละยี่สิบสองรอบอ่ะ
<laughs> ครับผม
แน่นอน <laughs> นะครับแล้วก็มีอะไรฝากถึงน้อง
เอาฝากน้องฝากถึงนี่อันนี้นี่ครับ น่ารักมากน่ารักที่สุดเลยครับผม
โอเค ครับขอบคุณครับ วันนี้มาหาใครบ้างครับ
วันนี้มาหาสามคนครับมาหาสิตามามิงคานิงครับ
ครับผม โอเค วันนี้มาหาสิตามามิงคณิงคนละกี่รอบ
สิตากับคานิงคนละรอบส่วน มามิงนี่สองรอบครับ
อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะครับ
ก็คนนี้ชอบมากที่สุดนะครับ
อ๋อโอเคเนาะ
โอชิมาก
อ่ะงั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปหามามิงพูดอะไรกับมามิงบ้าง
ก็ให้กำลังใจน้องเพราะว่าช่วงนี้น้องก็ออกงานเยอะเนาะต้องทำงานหนัก แล้วก็อีกแล้วก็อีกรอบก็ไปเป่ายิงชุ่ม
อ่า
น้องก็น่ารักมากมีการบอกว่าวันนี้วางแผนอะไรมาบ้าง พี่ก็บอกผมก็ตอบว่าพี่จะออกแต่กระดาษนะ
อ่าอ่าอ่าอ๋อเราบอกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
อ่าแล้วน้อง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 ว่าไง
น้องก็บอกว่าจริงเหรอ
<laughs>
แต่สุดท้ายน้องก็ ออก
ออกอะไร
ออกคอน
ออกคอนเออดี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 มาก
ถ้าออกกรรไกรนี่สิตา
ถ้าออก กรรไกรนี่เห็นเลยไหม
เห็นเออไม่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 เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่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  ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
โอเคน้องพูดอะไรกับเราอีกบ้าง
เพราะดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าช่วงนี้มันก็เข้าหน้าหนาวอะเนาะ
ครับ
ก็ดูแลสุขภาพ
อ๋อแล้วกับน้องสิตา
สิตากับคณิงนี่ไปยินดี
อ่า
เรื่องที่เป็น center
อ่า
ซิงเกิลสอง
อ่าอ่าใช่ใช่เมลอนจูด
ยินดีกับน้องมากๆเลยจะรอฟังแล้วก็ติดตามนะครับ
ครับผม ฝากอะไรถึงมามิงสุดท้าย
ก็ ซิงเกิลหน้า ที่จะรอไปจับรอบพิเศษนะ
ไอ้ยา
จะพีบัตรเยอะๆเลย
โอเคมามิงดูอยู่จำไว้นะนี่นะเขาจะไปหาน้อง รอบพิเศษ <laughs> โอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ Spirit Idol นะฮะ
สวัสดีค่ะหลินสปิริตไอดอลค่ะ
ครับผมวันนี้มาจับกี่คน
เอาตรงนะเกือบทั้งวง <laughs> ใช
เกือบทั้งวงเลยเนาะ กี่รอบงี้ดีกว่าใช้ไปกี่ใบ
่ ที่ที่มีจับเยอะแล้วกัน ที่มีจับเยอะเนี่ยจะมีน้องปิง น้องพิมพ์ น้องแชมพ
อูา
น้อง่สิตา
ครับ
น้องแองเจิล
เยอะเกือบครึ่งวง
อันนี้ที่แบบโอเคหน่อย ที่แบบว่าจับจับมากกว่าสามสองใบ
<laughs> อืมแล้วได้เป่ายิงฉุบเยอะไหม
ใช่ เป่ายิงฉุบเนี่ยจะมีน้องพิมพ์ น้องสิตา
อืม
แล้วก็น้อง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 ปิงใช่
อ๋อแล้วได้รูปแอคพิเศษไหม
มีสามเมม โหกว่าจะได้ก็เหนื่อยนะ
อ๋อเราไม่ได้เตรียมกับน้องเลยเหรอ
คือน้องเนี่ย มีมีเตรียมเตรียมอยู่ให้เข้าความรู้สึกตรงนี้เลยเหรอ
อ่าเล่าเลยเล่าเลย
ถ้าเกิดเรื่องเป่ายิงฉุบเนี่ย จะมีสิตาถามมาว่าจะออกอะไรน้องสิตาเราก็แบบอ่ะถามมาก็ตอบสิว่าออกกรรไกรเนี่ยก็จะมีเตรียมแล้วก็น้องปิง
อ่า อ๋อแต่น้องพูดตรงเลยใช่ไหม
ก็พูดตรงๆเลยถาม
น้องไม่ได้แกล้งเรานะ
โหตอนแรกก็คิดว่าแกงนะ
<laughs>
ตอนแรกคิดว่าจะออกออกตรงข้ามกับที่บอกเหมือนกันนะ เพราะกลัวน้องแกง
เออ
แต่ก็เชื่อใจน้อง
ครับ
นะ แล้วก็มีน้องปิงที่แบบ เขาบอกเหมือนกันแต่น้องปิ๊งอะเขาบอกว่าอยากให้รูปเพราะจะได้คิดถึงน้องเขาเอ้ย
อืม อ๋อ
อะไรอย่างนี้
แล้วหาใครที่ว่าประทับใจที่สุด
ประทับใจน่าจะเป็นน้องพิมพ์ค่ะ
น้องพิมพ์อ่ะ
เพราะว่าน้องพิมพ์เนี่ยคือจะประทับใจช่วงรอบพิเศษของน้องมาก
เพราะว่า ครับ
น้องเนี่ยตอนไปจับอะก็ไม่คิดอะไรมากก็เห็นน้องแบบ ตาใสแล้วเราก็ถามน้องว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรพวกนี้น้องก็ร้องไห้โฮออกมาเลยบอกว่าน้องไม่รู้ว่าวันเนี้ยน้องทำดีหรือเปล่าน้องเขาแบบ กลัวว่าจะพูดอะไรไม่ถูกใจหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยเขาก็อยากให้แบบคนที่แบบมาจับมือเขามีความสุขแต่ด้วยความที่ว่าหลินจับมือน้อยนะรอบรอบพิเศษอ่ะก็เลยแบบแป๊บเดียวแล้วน้องเขาก็ร้องไห้ไปหลินก็เลยพูดได้แค่คำเดียวว่า
อืม อ๋อ
ตอนนี้สิ่งที่น้องทำออกมาร้องไห้ออกมาตอนนี้มันเป็นความจริงใจที่ออกมาจากใจจริงน้องที่สุดแล้วพี่อยากให้น้องเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ อือหือแสดงความจริงใจอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก็เท่านั้นเองอาจจะดราม่าหน่อยนะอืมแต่น้องน้องพิมพ์เขาก็แบบ
<laughs>
ดูใส่ใจดีแล้วเขาก็ดูแบบอยากให้เราทุกคนที่มาจับมือเขาอ่ะมันค่าบัตรจับมือมันก็แพงเนาะ
เออ
ก็อยากให้แบบได้อะไรสิ่งดีๆอะไรต่อไปตอบแทนกลับไปความสุขตอบแทนกลับไปอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ครับผมถามแอดแบงค์บ้างดีกว่า
อ่ะ
อ่าว่าครับ
แอดแบงค์
ครับผมวันนี้จับใครบ้าง
ผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมี แชมพูน้องพิมพ์สิตา แล้วก็คันนิงครับผม
โอเคจับใครเยอะสุด
แชมพูครับ
โอ้โหแชมพูอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราเป็นเราเปลี่ยนจากน้องอะไรนะมิวนิกใช่ไหม
ไออันอันนั้นอันนั้นกรุงเทพกรุงเทพคนละโซนคนละโซนคนละ
เปลี่ยนยัง อ๋อ
ไม่
โอเค
วง
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่เห็นนะแยกแยกเซิร์ฟ
มีแต่ ใช่แยกเซิร์ฟครับ
ช่องนี้ไม่มีเห็นค่ะ
โอเค
มีแต่เพิ่มครับผม
มีแต่เพิ่ม
มีแต่เพิ่มโอเควันนี้วนแชมพูไปกี่รอบครับ
น่าจะประมาณสามสิบกว่าใบครับ
โอ้โห ได้แอคพิเศษกี่กี่ใบ
อ๋อเป่าเป่าแค่ครั้งเดียวแล้วก็โดนน้องแกล้งไปทีนึงด้วยตอนแรกเตรียมกันบอกว่าเออเดี๋ยวพี่จองอันนี้นะโอเคแล้วต่อมาก็มาเป่ากับน้องแล้วน้องก็แกล้งให้เสมอไป
เออ เออ อ๋อ
แล้วก็เลยต้องมาอีกรอบนึงน้องก็ยอมให้เพราะเพราะก็เลยบอกน้องว่าอยากไม่อยากเป่าแพ้อยากเก็บบัตรมาคุยกันเยอะๆมากกว่าน้องก็เลยแบบอ่อนๆให้เลยได้บัตรมาเลยได้เอ่อแอคพิเศษมาครับ
เออ โอเคครับผมมีอะไรฝากถึงน้องแชมพูบ้าง
ก็ อยากฝากถึงน้องพิมพ์ด้วยเพราะน้องพิมพ์ก็ไปจับก็ถ้าเกิดแชมพูอย่างแรกก็ก็ติดตามน้องอยู่
อ่า
support เต็มที่เลยก็ น้องน่ารักน้องแบบสดใสชอบความแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งสดใสของน้องมากเลยครับไปจับแล้วมันเหมือนแบบได้รับพลังแบบ เหมือนเราได้แบบ
อ่ามันได้ฮิวเนาะ
ใช่ได้ฮิว
อ่า
รู้สึกแบบเออรู้สึกดีขึ้นเวลาเจอหน้าน้องประมาณนี้ครับ
ใช่ใช่โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากทั้งสองคนครับผม
ก็ฝากช่องด้วยฝากช่อง Happy Lin ด้วยนะคะ
อ่า
มีคอนเทนต์อ่าเกี่ยวกับไอดอลเหมือนกันเพราะว่าตามตามสไตล์ที่เราชอบหนึ่งในนั้นก็จะมีไอดอลด้วย
โอเคครับผม
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ <laughs> ตอนนี้ก็จบงานแล้วนะฮะข้างในหอก็กำลังบูมเชียร์น้องส่งน้องส่งน้องกลับเรียบร้อย นะครับเป็นอันจบ งาน อีเวนต์ Handshake Single Chiang Mai 106
ครับผม
เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมร้องไห้ไหม
ไม่ลองครับยังไม่ลองแค่สติหลุดไปแวบหนึ่ง
<laughs> ตอนไหน
ตอนออกจากเลน
โอ้วันนี้ไปหาใครมา
ไปหาน้องมีนมาฮะ
น้องมีนหนึ่งใบเนาะ
ใช่หนึ่งใบทวน
ครับผมน้องว่าไงบ้าง
ครับผม ก็เอ่อมีหนึ่งใบนั่นแหละแต่ว่าตั้งตั้งใจมาหาน้องโดยเฉพาะครับผม
น้องแล้วน้องว่าไง
ก็ดีใจฮะ
ดีใจเนาะ
ครับแต่ว่าก็บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวซิงสองเจอกันใหม่ครับ
อืมโอเคสิ่งสองเรามาแก้ตัว
ใช่
มากกว่านี้แน่นอน
แน่นอน
<laughs> โอเคผมก็ไปหาน้องแชมพูมาใบเดียวเหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปก็รู้สึกว่าได้รับพลังได้แรงใจได้ฮีลเยียวยาจิตใจขึ้นเยอะ เวลาเรานึกถึงเราก็รู้สึกดี นะครับ โอเค วันนี้ งานก็เหมือนว่าจะเลิกแล้วเนาะนี่บรรยากาศภายในฮอลล์เราแอบถ่ายให้ดูนิดนึง ความจริงมันก็ฮอลล์เดิมกว่าที่เราพาเที่ยวเมลอนเมื่อวานนั่นแหละ นะครับแต่ว่าวันนี้เขาก็แปลงสภาพเป็นงานจับมือนะครับข้างในก็เจียวเจ้าเอะอะโวยวายกัน นะฮะ <laughs> เต็มไปหมดเดี๋ยวเจอกับเรา อีกทีก็น่าจะ
งานหน้า
React React เมลอน
อ่า
เนาะขอบอกว่าประกาศมาแล้วเมื่อไหร่นะยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าลีนะบอกเมื่อกี้
ไม่รู้งานไหน วัน สามเอ็ดฮะสามเอ็ดสิ้นเดือน
เออเออสามเอ็ดสามเอ็ดเนาะ
ในไลฟ์เดี๋ยวรอดูได้
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ครับผม
แม้พรุ่งนี้เป็นอย่างไร อนาคตพลิ้วไหวละลาง อ่อนโยนกว่าที่ฉันคิดมองไปทุกทางไม่ชัดเจนยังคง เฝ้าตามหาเส้นทางฝันไกลเข้ามาถึง เท่านี้ความรู้สึกดีๆมันเอ่อล้นออกมา มองที่ฉันข้างในแววตาแล้วเธอจะเข้าใจ เธอและฉันจะก้าวเดินไป ไปนะไปต้อยกัน